สวัสดีครับนักเรียนพบกับ Aksorn Learn กับครูบูมครับผมเราก็อยู่กันในคาบที่ 6 แล้วนะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ป .1 และแน่นอนถ้าเราจะเรียนคณิตศาสตร์ สิ่งหนึ่งที่เราจะขาดเลยไม่ได้ก็คือหนังสือเรียนจริงไหมครับนักเรียน หยิบหนังสือเรียนขึ้นมาเลยนะครับหนังสือเรียนของ อักษรคณิตศาสตร์ป .1 เล่ม 1นะครับเราจะใช้หนังสือเล่มนี้เรียนไปพร้อมๆกับครูบูมนะครับนักเรียนเรามาดูกันนะครับ วันนี้เนี่ยสำหรับคาบ 6 ครูบูมก็จะพูดถึงการเปรียบเทียบจำนวน ตอนที่เราเรียนมาเนี่ยเรารู้ละว่าเฮ้ยจำนวนนับมันนับกันยังไงเรานับเป็นละคราวนี้เราจะมาเอาจำนวนนับเนี่ยพวกเนี้ยเอามาเปรียบเทียบกันว่ามันมากกว่าน้อยกว่ามันเท่ากันหรือมันไม่เท่ากันยังไงไหมนะครับเราจะมีหลักการเปรียบเทียบยังไงเรามาดูกัน ตึ๊ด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 เอาละ การเปรียบเทียบจำนวนชุดแรกก็คือการเทียบว่ามันเท่ากันหรือมันไม่เท่ากันก่อน นี่คือเนื้อหาแรกที่เราจะเรียนกันนะครับนักเรียนเอ๊ะจำนวนมันเท่ากันหรือไม่เท่ากัน เขาบอกว่า ต้นแอปเปิลทั้งสองต้นมีผลแอปเปิลจำนวนเท่ากันหรือไม่ครับนี่ มีเด็กผู้ชายถามเด็กผู้หญิงอยู่เด็กผู้หญิงก็บอกว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะ ว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันค่ะอ้าวจะรู้ได้ยังไงนั่นน่ะสิครับเอาละวันนี้ครูบูมมีวิธีให้นะครับ ให้นักเรียนทำการจับคู่แอปเปิล ถ้าจับเราได้ครบคู่ก็เท่ากัน ถ้าจับแล้วไม่ได้ครบคู่ก็ไม่เท่ากัน แค่นี้นะครับนักเรียนมาจับคู่กัน ครูบูมก็โยงเส้นจับคู่กันตึ๊บนี่ เอาละอันนี้ได้แล้วนะจับคู่เนี่ยจับคู่ข้ามต้นกันด้วยนะนักเรียนอย่าจับคู่ภายในต้นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับปื๊ดนี่ นักเรียนสามารถโยงเส้นตามครูบูมได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคู่ที่2นะ เราก็โยงไม่อีกโยงไม่อีก ปื๊บนี่โค้งๆหน่อยโค้งๆหน่อยปั๊บเรียบร้อยตัวนี้คู่ที่3นะครับแล้วก็โยงอีก ฟืบตัวนี้อ้าวคู่ที่4เอาแล้ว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  เล็ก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 ปึ๊บนี่เป็นยังไงครับ ครบคู่ไหม ครบคู่ถ้าเราโยงแล้วจับคู่ได้นะครับครบพอดีไม่มีแอปเปิลเหลืออย่างเงี้ยเราเรียกว่าเท่ากัน แอปเปิลต้นที่1กับแอปเปิลต้นที่2เท่ากันครับนักเรียนเพราะว่ามันจับคู่กันได้พอดีนั่นเองครับ เอาละเราไปต่อนะ ตืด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 นี่เขาสอนให้จับคู่เห็นไหมตัวอย่างนี้ เขาบอกว่าให้กำหนดว่าเท่ากันหรือเปล่ามีดินสออยู่7แท่งกับมียางลบอยู่7ก้อนเราจะเห็นว่าเขาจับคู่กันได้เห็นไหมนี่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 คู่นี้ นี่คู่นี้ นี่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 คู่นี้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  จับคู่กันได้พอดีนะครับก็เท่ากันเวลาเขียนเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ว่าอย่างนี้นะ7เครื่องหมายเท่ากับก็คืออยู่ตรงนี้เท่ากับ7ตัวนี้ครับ นักเรียน ไม่ยากเนาะเขียนแค่นี้เองเท่ากับ อ่ะเรามาดูกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับตึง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  จับคู่กันนะครับระหว่างไก่กระตักกับกระต่าย จับคู่กันเราพบว่าตรงนี้อ้าว เข้าคู่เนาะ นี่ก็เข้าคู่เข้าคู่เข้าคู่กันนะครับตัวนี้เข้าคู่ปรากฏว่าเหลือไก่อีก2ตัว จับคู่กับกระต่ายไม่ได้นะครับหมดแล้วไม่มีกระต่ายให้จับคู่ด้วยแล้วทำยังไงดีตัวนี้ในเมื่อมันจับคู่แล้วไม่เท่ากันก็ไม่เท่ากันนะครับนักเรียนไม่เท่ากันสัญลักษณ์เป็นอย่างนี้ครับผมเราเขียน7ลงมาเครื่องหมายเนี่ยจะคล้ายๆกับเครื่องหมายเท่ากับเลยแต่ว่าถ้าไม่เท่ากับเขาจะมีขีดทะแยงอย่างนี้ นี่ขีดทะแยงขีดทะแยงโชะขีดลงมาขีดทะแยงโชะแบบนี้เนี่ยก็คือบอกว่ามันไม่เท่ากับ7ไม่เท่ากับ5นะครับนักเรียนแบบนี้นะง่ายไหม ง่ายนะครับเอาละเราไปดูแบบฝึกหัดต่อไปฝึกหัดต่อปั๊บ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  หลังจากที่เราผ่านเรื่องการจับคู่แบบเท่ากันและไม่เท่ากันมาแล้วนะครับแบบฝึกหัดที่เราจะดูต่อไปเนื้อหาต่อไปก็คือการเปรียบเทียบจำนวน เอ๊ะ ไม่เท่ากันแล้วอันไหนมันมากกว่าอันไหนมันน้อยกว่าอย่างเมื่อกี้มีไก่อยู่7ตัวมีกระต่ายอยู่5ตัวแสดงว่าไก่มากกว่าใช่ไหม แล้วเวลาเราเขียนสัญลักษณ์เราจะเขียนยังไงนะครับให้เรานึกถึงตัวนี้ปากจระเข้นี่เครื่องหมายตัวนี้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ อย่างตัวนี้ ถ้าเรา หันสัญลักษณ์ไปอย่างนี้ นี่มากกว่าเนี่ยคือจะหันด้านอ้าไปทางซ้ายนะครับส่วนน้อยกว่าจะหันด้านอ้าไปทางขวาตัวนี้อันนี้เป็น2เครื่องหมายนะ ให้ จำตรงนี้ไว้นี่ฉันจะอ้าปากไปทางจำนวนที่มีค่ามากกว่าเสมอ นะครับนักเรียนนะให้นักเรียนจำตรงนี้ไว้นะ ดูอย่างจำนวนตัวนี้7เห็นไหม7มากกว่า3ถูกไหมเขาก็จะอ้าปากไปทาง7เวลาอ่านนะครับนักเรียนให้อ่านจากซ้ายไปขวาให้อ่านว่า3น้อยกว่า7แบบนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมเวลาเขียนจะเขียนอ้าปากไปทางเลขที่มีมากกว่าเลขที่มีจำนวนมากกว่าคือเลข7เวลาอ่านอ่านจากซ้ายไปขวาอ่านมางี้3น้อยกว่า7นะครับนักเรียน ตัวนี้ล่ะ นี่8เห็นไหม8กับ4ใครมากกว่า8มากกว่าเขาก็จะอ้าปากไปทาง8เนาะเวลาอ่านจากซ้ายไปขวานะครับอ่านมาตัวแรกเจอ8เจอเครื่องหมายมากกว่าก็มากกว่าแล้วก็เจอเลข4ก็4นะครับ8มากกว่า4แบบนี้นะครับนักเรียนไม่ยากนะ เอาละเราไปต่อกันที่หน้าถัดไปตึ๊บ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  นี่ตัวนี้จับคู่อีกแล้วครับผมก็จะมีปลา6ตัวแล้วก็จะมีปูอยู่5ตัวไม่เข้าคู่กัน เราก็บอกว่าเอ้ยปลาเนี่ยมากกว่านะคือเราจะเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้เขียนว่า ปู5ตัวเนี่ย น้อยกว่าปลา6ตัวเขียนแบบนี้ได้ หรือเราจะเขียนแบบนี้เขียนแบบนี้เขียนแบบนี้จะสื่อความหมายว่าปลา6ตัวมากกว่าปู5ตัวครับนักเรียน เขียนได้2แบบนะครับเราไปเลือกใช้กันได้เลยนะ ไปต่อปึ๊บ เรามาฝึกทักษะกัน ตอบคำถามด้วยวาจาครับนักเรียนเดี๋ยวครูบูมถามนักเรียนพูดตะโกนออกมานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คคำตอบกันว่าถูกต้องไหมโอเคเนาะเริ่มกัน เรามาดูกันนักเรียนแจ็คมีลูกโป่ง8ลูกนี่คือแจ็ค นี่คือนายแจ็คมีลูกโป่ง8ลูกส่วนเจนมีลูกโป่ง6ลูกใครมีจำนวนลูกโป่งน้อยกว่าตอบพร้อมกัน1 2 3ปั๊บ เก่งมากเจนมีน้อยกว่านะครับนักเรียนนะ ตอบพร้อมกันนะตอบพร้อมกันนะใครอยากไม่ตอบนะนั่งดูอยู่ต้องตอบด้วยนะ เอาล่ะโจมีไอศกรีม4ถ้วย ดามีไอศกรีม5ถ้วย <laughs> อยากทานไอศกรีมแล้วตอนนี้ครูบูมเอาล่ะใครมีจำนวนไอศกรีมมากกว่าตอบพร้อมกัน1 2 3ปึ๊บ เก่งมากก็คือดานั่นเองดาจะมีไอศกรีมมากกว่านะครับเยี่ยมไปเลยน่ารักมากครับนักเรียนเอาละเรามาดูกันต่อนะครับนักเรียน นี่แบบฝึกหัดถัดไป พิจารณารูปที่กำหนดให้ครับนักเรียนแล้วก็ตอบคำถามด้วยวาจาคือพูดออกมาพูดออกมาพูดออกมานะครับเอาละเขาบอกว่า กบ นี่กบดูตามรูปก็ได้กบมีจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่าดอกบัวตอบพร้อมกัน1 2 3เก่งมากน้อยกว่านะครับผม นี่น้อยกว่าเราวงไปตรงน้อยกว่าก็ได้นะวงไปปุ๊บ นี่น้อยกว่าแบบนี้นะ นี่ ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้กับ ผีเสื้อนะครับถ้าเราดูแค่รูปมันกว้างเท่าๆกันเราลองนับดู ดอกไม้มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ดอกไม้มี9นะครับเราใส่เลข9ไปตรงนี้นี่ดอกไม้มี9ผีเสื้อมีเท่าไหร่ผีเสื้อ1 2 3 4 5 6 7โอ้ผีเสื้อมี7ผีเสื้อมี7อันดอกไม้มีจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่าผีเสื้อตอบพร้อมกันนักเรียน1 2 3ปุ๊บ มากกว่าเยี่ยมมาก มากกว่านี่9ก็ต้องมากกว่า7อยู่แล้วจริงไหมครับนักเรียนแบบนี้น่ารักมากเลยช่วยกันตอบนะช่วยกันตอบเอาล่ะเราไปต่อนะครับตึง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  ข้อนี้ เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับในช่องสี่เหลี่ยมนะครับเรามาฝึกกันโอเค ตัวนี้ก็มียุงอันนี้มีอยู่1ใช่ไหมมียุงนี้อยู่4ตัว1เนี่ยน้อยกว่า4นะครับ เทคนิคในการทำเอา RR ไปไว้ตรงเลขมากกว่านี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ง่ายไหม ง่ายมากครับนักเรียนต่อไปนะครับ มีเลข6กับเลข6เท่ากันกระต่ายกับแครอทเท่ากันพอดีนะครับแบ่งกันกินนะครับตัวละอันนะไม่ต้องแย่งกันโอเคเครื่องหมายเขาเป็นไงเท่ากับก็ใส่ไปเท่ากับแบบนี้ แล้วก็เป็ดครับเป็ดเนี่ย5ตัวนะทางฝั่งซ้ายฝั่งขวามี7ตัวเราจะอ้าไปทางช่องที่มันมี มากกว่าแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นข้อ3เนาะสำหรับเติมนะครับน้อยกว่าเท่ากับ น้อยกว่าไปปั๊บ ไปต่อที่ข้อ4นะครับคราวนี้ให้มากล่องกับให้เครื่องหมาย นะเมื่อกี้ให้เลขแล้วก็ให้เราเติมเครื่องหมายคราวนี้ให้กล่องให้เครื่องหมายให้เลข ให้เราเติมเลขอะไรก็ได้ครับนักเรียนให้มันถูกต้อง มาช่วยครูบูมเติมเลขกัน ปึ๊บข้อ1ตัวนี้ข้อ1อะไรถึงจะเท่ากับ8ครับนักเรียน ก็ต้อง8อยู่แล้วสิครูบูมถูกต้อง8ใส่ลงไป ข้อ2นะครับโจทย์ให้เลข5มาแล้วก็มีเครื่องหมายไม่เท่ากับตรงนี้นักเรียนจะสามารถเติมเลขอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เลข5นะครับโอเคเดี๋ยวครูบูมขอเติมเลข4ลงไป แบบนี้ ง่ายอยู่นะ เอาล่ะแล้วก็ข้อ3มีเลข7เครื่องหมายเท่ากับ อะไรถึงจะเท่ากับ7แน่นอนก็ต้องเป็นเลข7อยู่แล้วตรงนี้เราเติมเลขอื่นไม่ได้เลยนะครับนักเรียน ไปต่อนะครับ ส่วนข้อ4นี่เครื่องหมาย อะไรนะที่ไม่เท่ากับ4เป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับเอาเลข8ละกันนี่เลข8 8ไม่เท่ากับ4นะไปต่อนะ ข้อ 5 นะครับนักเรียน 9 มากกว่าเลขอะไรอ่ะเอ๊ะ9มากกว่าเลขอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อ9มากกว่า2แล้วกันเนาะ9มากกว่า2เติมลงไปจริงนะ9มากกว่า2จริงๆนะครับนักเรียนส่วนข้อ 6 ตัวนี้ 1 1น้อยกว่าอะไรเอ่ย จริงๆ1ก็น้อยกว่าเกือบทุกตัวนั่นแหละเนาะจะใส่2 3 4 5 6 7 8 9ได้หมดเลยนะครับ เอาละงั้นครูบูมขอใส่เป็นเลข3แล้วกันนี่เลข3ยังไม่ค่อยมีให้เติม ครูบูมเติมเป็นเลข3ลงไป ส่วนข้อ7ครับนักเรียน เราต้องหาเลขอะไรเนาะที่มันมากกว่าเลข5 5แล้วก็6ก็ได้ นี่6 7 8 9นักเรียนเติมได้หมดเลยนะครับแล้วก็ไปต่อที่ข้อ8มาช่วยครูบูมคิดหน่อย อะไรน้อยกว่า2นะ3ก็มากกว่า8ก็มากกว่า6ก็มากกว่า ดูเหมือนจะมีอยู่1เลขเนาะที่น้อยกว่า2ก็คือ1นะครับนักเรียน ใส่ลงไปตามนี้นี่อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดที่4นะครับนักเรียนเอาละ สำหรับคาบ6นะครับคณิตศาสตร์ป.1 เล่ม 1ของครูบูมก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนอย่าลืมนะหนังสืออักษรคณิตศาสตร์ป.1 เล่ม 1ต้องพกติดตัวไว้ตอนนี้นักเรียนสามารถเปิดย้อนทบทวนทำความเข้าใจในสิ่งที่เรียนกับครูบูมมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันมาเจอกันกับครูบูมอีกในคาบที่ 7 คณิตศาสตร์ป.1 นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับนักเรียน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education